สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานียังน่าเป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่ยังสูงอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้นะคะ จังหวัดอุดรธานีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ เป็นการติดเชื้อภายในจังหวัด สามร้อยหกสิบเจ็ด ราย มากที่สุดที่อำเภอกุมภวาปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ รองลงมาคืออำเภอเมืองอุดรธานี ห้าสิบเจ็ด ราย ส่วนใหญ่มาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ ติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี สิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน สามร้อยห้าสิบหก ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ หนึ่งพันสิบเอ็ด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันยี่สิบ ราย โดยวันนี้นะคะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หก รายค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ สามร้อยสี่ ราย โดยผู้เสียชีวิตที่สูงขึ้นนะคะ ทั้งหมดเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่ไม่ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนไม่ครบ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสอง ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน วันนี้ค่ะ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ราย หายป่วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง รายค่ะ รวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการค่ะ จังหวัดอุดรธานีสามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดได้นะคะ ไปแล้ว สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด โดส ซึ่งแบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งค่ะ จำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันยี่สิบ คน คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่สอง จำนวน เก้าแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน คิดเป็น หกสิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด กลุ่ม หกศูนย์แปด ค่ะ ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามแสนหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย